นี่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  เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมาเที่ยวนะครับ เมื่อก่อนนี่ก็เข้าไปได้นะ คนเยอะมากนะครับนี่ ฮัลโหลเฮว่าวอลเลย์ไหมเนาะ <coughs> สวัสดีครับตอนนี้นะครับเรา พาชมนะครับวัดศรีชุมครับ เป็นโบราณสถานนะครับ ยุคสุโขทัยนะครับวันนี้นะครับ เรามาที่นี่เนี่ยคือ เราจะพาให้ทุกคนมาดูนะ วัดศรีชุมตอนนี้เราเข้าสู่บริเวณวัดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เป็นโบราณสถานนะครับอุทยานนะครับ ยูเนสโกนะครับเนี่ย วัดศรีชุมนะครับ <coughs> เราจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่นะครับในยุค โบราณนะครับ ที่นี่เนี่ย <coughs> มันมี ประวัติความเป็นมานะครับ ของการ พม่านะฮะรบกับไทยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนได้ดูนะครับ นี่ เป็นพระพุทธรูปแบบ ใหญ่โตมากนะครับ ต้นไม้เนี่ย100 ปี พันปีนะครับมันดู อันนี้เป็น ขึ้นชื่อของ ความเก่าแก่นะครับ ข้างในเนี่ยมีพระพุทธรูปใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ มีพี่น้องมาเที่ยวนะครับวันนี้ เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ นี่ครับ เสาปูนเสาอิฐนะครับ คาดว่าน่าเกิดจากความเก่าแก่หรือว่า ถูกเผานะครับ เดี๋ยวพาทุกคน เข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่านี่แหละพวกเรา โอ้โหเมื่อก่อนนี่เข้าไปดูได้นะ นี่ครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมาเที่ยวนะครับ
บ่เห็นจอย
เมื่อก่อนนี่ก็เข้าไปได้นะครับไม่รู้ว่ามัน
ที่เจ้าเป็นผู้ชายเพราะว่าเจ้า
ข้ามหรือเปล่านะครับไม่เข้าไปนะครับ
มานี่มันไม่เห็นเลย
นี่ครับโอ้โห
มันบัง
นี่ข้างในนะ นี่ครับ เมื่อก่อนนี่เห็นเข้าไปได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามัน ตอนนี้ประมาณใกล้5 โมงแล้วนะครับเขาน่าจะปิดนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปรอบๆนะครับ รอบๆไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มากนะ อันนี้ ผมไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ น่าจะอายุหลายพันปีนะครับ เอาเดือดดิ นี่ครับมีพระพุทธรูปองค์เล็กด้วยนะครับ ผมมามั่วกูอายุผัดโดเหลียวผมว่าเราเนาะ เหรอ ใช่ไหม มันเขียนเหรอ ต้นม่วงต้นนี้โห ต้นใหญ่มากเนี่ย นี่ครับ นี่ ไปเลย เก่าแก่ครับนี่ มีความเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับมีอีกหลายจุดนะครับ นี่มั้ง ตอนนี้ครับเรามาดูน้องๆนะครับ โอ้โหเล่นแบบนี้ครับ เราบริจาคเจริญนะ เราบริจาคเจริญนะ คนเยอะมากนะครับเนี่ย เพราะว่ามันเอาเราเข้าหมูกรอบแล้วเนี่ย เราดูกับข้าวเยอะมากครับเนี่ย ข้างล่างบัวคือเชียเนี่ย
อะไร
ปลาหมึกไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก เนี่ยเราดูเนี่ยเราดู แต่ลูกบาลลูกหน่อยวะแต่แล้วโคผัดดูแล้วนะ
แล้วมือ
หืม ไม่อะ นี่ครับเราพาให้ชมอีกที่หนึ่งครับ เรียกเลยไปนี่แหละไหม เรียกเลย เลย
เดี๋ยวช่วยฮะอันนี้เป็นสัตว์ที่ฟันเนี่ย
เออ ฮะ โอ้โห นี่ครับ นี่ <coughs> ตอนนี้ก็คือ เราพาเที่ยวเรื่อยๆนะครับ พาไปหลายที่มากนะครับโอ้โหเจอ มันก็นอนดูได้กี่เนาะ นะครับ โลกแรกกี่เรารู้ว่ารุ่น มีทางลงไหม ใช่ไหมเออเดี๋ยวลงตรงนั้น เพราะว่า นี่ เยอะมากนะครับ ก็หนอเยอะมันก็หนอ นะว่า มันก็หนอปลาโดดบูดวะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมอีกที่หนึ่งนะครับนี่ครับ แบบโอ้โหด้านเราเต้นอะไร ตรงนี้แบบโอ้โหดูดีมากครับนี่ กว้างมากนะครับ นี่ ดา เฮ้ยเลยดา นี่ครับ ว้าวเอาวิวอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเมืองเลยครับเมืองหลวงครับ เมืองหลวงยุคโบราณนะครับ ตรงนี้ก็ หลังคาก็น่าจะมีนะเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ หลังคาหายหมดแล้ว เมื่อก่อนน่าจะมีหลังคาด้วยนะครับตรงนี้ มีเสานะครับ แล้วนี่เหรอ นี่ครับพี่น้องมากันเยอะนะครับ ดาวหรือเทียดอะ เนี่ย ชินเอื้อ เนี่ยแล้ว เนี่ย เลยไม่เทดาวเลยไม่เท
โอ้โหสาธุ
จระเข้ไอ้หนอ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูใกล้ๆนะครับ ได้ที่เราเลย อร่อยแล้วลงมา เยอะไป อะไร โอ้โหพระอะไรก็ไม่รู้ครับ มีโอ้โหนี่ โอ้โหใหญ่มากครับองค์นี้ พาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ นี่ครับ ห้ามปีนป่ายนะครับ ไม่ต้องขึ้นนะครับเขาไม่ให้ขึ้นนะครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนั้นหายละ
ปีน
มัว
โมเลนี่เนาะ ตัว
นี่ครับ โอ้โห
วางใครก็ไม่ วางใคร อาลังคาโต้เหรอ
ก็เราไว้เราดูอยู่ว่า
ก็เราว่า เราว่าผล
ก็เราไว้กว่าจั่วเราดู ได้จากก็เราว่าบา
จะบ้า
ได้แต่ก็เราว่าบาแล้วนะ
เตะปะ
ได้แต่ก็เราว่าบาอ่ะ
จะดิ เยอะเยอะ
โอ้โห
สักกี่
มูโดนแล้วมูโดนแล้ว
哎呀，怎么
เราใช้ นี่ผมก็ไปไหม ของเก่าแก่เยอะมากนะครับเชื่อว่าใต้ดินเนี่ย น่าจะมีอยู่นะของโบราณนะครับ นี่ มาถึงแล้ว ต้องดังแน่นอนกลับไปนะถูกรางวัลที่หนึ่งครับ วันนี้มาชมเมืองเก่าสุโขทัยนะครับ โอ้โหเดินไปเหนื่อยมากนะครับไม่ได้นั่งลูกเครื่อง ไม่ได้ใช้เดินเท้าอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็พาให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะ หาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากผมจะลงในคลิปยาวนะครับ ไม่ใช่คลิปสั้นนะครับส่วนมากผมจะลงในคลิปสั้น พี่น้องเข้าไปติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็การเที่ยวเมืองเก่าคลิปนี้จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เกิดอ่ะเนี่ยพ่อ ไหนพ่อดูดิ คลิปเลยดาคลิป ไหน คลิปเลยดาคลิปเลย
เคลอยู่นี่
ไม่เหรอโอ้
เคลมุกก่อนเนี่ย